สบายดีสบายดีสบายดีสดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเมื่อเียวกันที่มาแกะกล้องจาก PFC ฝั่งไทยใจดีเนาะที่เพิ่นส่งมาให้โดยทางบดสามกล้องเลยแมนตัวนี้เป็น Fc ที่เพิ่นเป็น Fc คนละ Fc นะพี่น้องนคนละคนกันซึน่งว่ากล้องนี้เนาะ,นะยูวีเอาล่องยูีด้อน,นะซึ่งว่าอย่ามาปาด ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องของ PFC จากสองน้องนางสาวลาวนะพี่น้องเพื่อนฝากมาให้น้องตัวเกี่ยวเนาะมาลุ้นนํากันเลยว่าจะเป็นอย่างพี่น้องและก็อีกกล่องนี้ก็คือเป็นกล่องของ PFC ที่เพื่อนบอบประสองค์ออกน้ำเนาะซึ่งว่าเพื่อนก็เคยฝากมาให้แล้วพี่น้องหลายเถื่อเนาะแม่อันนี้ใช่แม่วาเพื่อนเปิดเนาะตัวนี้แม่ให้จะเปิด เอง่อาวันนี้ค่ะสิมาเปิดกล่องใดก่อนน้องน้อยกล่องใดดีกล่องนี้ก่อนเอากล่องน้อยนี่ก่อนเนาะอ้าแม่เปิดเลยให้แม่วาคนเปิดพี่น้องเห็นบอสเปีข้างหลังจะว่าเป็นอยัางไรแม่ยังผงวัวแล้วค่อยๆเดินแม่เด้อเออสิแม่ยังน้อ ลุ้นลุ้นลุ้นกล่องใหญ่นี่นะน้องโตเกียรลุ้นพี่น้องเลยได้ชิมแม่นี่อย่างกล่องน้อยนี่ก็ลุ้นขึ้นกันโอ้ยียงนะจับเบิ่องลวดโอ้ปลาหมึกแห้งได้ของซอสแม่ว่าเลยน้องแพงได้แบบนี้เหรอแม่เนี่นี่ของซอสแม่ว่าเลยของซอสแม่ว่าพี่น้องเลยกินก็ลงไห้ลงนาเนาะตื่นมากกะ กีบปลาหมึกตัวนึงแล้วก็ปั้นข้าวปั้นหนึ่งกะเล้วล่ะแม่วาจ้ำแจ่วแล้วก็ลงหน้าเลยพี่น้องเลยป้าพี่น้องเลยตัวหนึ่งก็อิ่มแลงหน้ากินเนาะตัวเดียวก็อิ่มนี่พี่น้องป้าสองแพ็คใหญ่เลยพี่น้องเลยสักสิกินเลยข้าวปั้นหนึ่งหมึกหมึกตัวหนึ่งกะเล้วล่ะแม่ค่ะหอมมักไม่วาเด้อนี่เด้อปลาหมึกแห้งพี่น้องดีใจป่าแม่ดีใจดีใจเลยไล่เลยนี่กลองหนึ่งวันนี้ใช่แม่วาเปิดแม่ไว้พี่ขอให้พี่ก่อน บ่มีหมดนะเอามาชิดต่อมเข้าบัวได้อันนี้มัายั้งบ่ดนีโอ้อันนี้กับแม่กับบัวหูคือการทะเลาะใครเห็นจังหูนักใครเห็นจังหูนักพี่น้องเลยใครเห็นจังหูได้ไม่ว่ามากกินมากยั้งท่นโอ้ชมโอ้โอ้เมแต่มักสมโอ้อันนี้นลยชอบใจแม่แท้กว่าแต่พิ่นหูว่าแม่ว่ามักกินมากสมโอ้เนาะคนฝากมาสมโอมาให้จังหน่อยแม่หก ห้าห้านุ้ยสองสี่ห้านุ้ยพี่น้องเอาโบอันนี้รู้จำหัวโบโบเลยปาดซีมเลยสบอปาดซีมเลยปาดซีมเลยมาสีลองปาดให้แม่ว่าซีเม่กินมากอย่างบบได้แม่ก็กินมากส้มโอนี่แหละได้นะแม่นมาสีปาดว้าโบคิดว่าสีแม่นกส้มโอนะแม่เนาะปาดมาแต่ฝั่งไทยเลยบบคิดว่าสีแม่นส้มโออ่าสีนี้ได้ไหมเอ้ยอ้าพี่น้องสีชมพู หอมกาบแล้วหอมหอมแม่มาดมอ่าหมากนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องมันเป็นสีชมพูเนาะปาดอะไรเนาะเออปาดอันนี้เานาะตัวที่อันเพิ่นปาดไข่ตอนยังน,น้อยนะแม่เพิ่นซื้อมานเนาะเฮาสิเกะออกหรือเอามาใส่หัวเอามาใส่หัวเห็ดมวกว่าชัดแม่นนี่แกะออกอันนี้เนาะมาลองซีเบืองเนาะ แม่หมักช่ชืมอะไรชมชืมหวานแม่นมักันหวานหลายที่บานเองคือหน่วยดิบพราะเนาะไม่เนาะตะกี้เนาะซื้อมามันส้มเอาไปตำตำใส่มะเขือพวงนะพี่น้องแซ่บแซ่บแม่เนวมวันได้ตำขันมากตัวได้ชมแล้วาตำใช้มะเขือพวงค่ะนวมันแซ่บตอนนี้เขาใส่ไม้เลยกับเสียงกับซีซัดเจนคือเนาะบางเทอเขาก็แบบอาจจลืมแบบเขาใส่ไม้อยู่นะพี่น้องเขาก็ว่าเสียงดังคือเก้าบางบางที่กับอัน บางทีก็ลืมเปิดไม่อืมแมนอืมลืมเปิดเขาต้องเปิดสามตัวเนาะสามตัวด้วยกันแต่ว่าพิพลาดประการใดก็ขออภัยหแหละบางเทือก็ลืม <laughs> ลืมลืมหลงหลงลงืม <laughs> อันเมื่อกี้นี่เอินแม่เพิ่งขึ้นมาเนาะแม่จะให้เรียกอย่างยิ่งลืมเลยแม่เออแม่สะสะนำะนมันหันละเก็บขิงยุกขิงยุกนำมันหันละมันหกเพิ่นแย่งของมือแย่งเบิ่งเบาไอ้เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ <laughs> คืบหน้าไปเรื่อยๆเลยแมน กสีนี้ก็จะเป็นตาแซบคักเนาะแม่เป็นสีชมพูพี่น้องสีดงแดงนะแม่เนาะสำหรับปั่นมากสมโอนี่ก็เข้ากับกำลังปลูกแบบตอนนี้กำลังงามเลยห <c oughs> มักกับกำลังปลูกเนาะไม่นี่ก็แกะออกแบบนี้แบบนี้แม่บอโนแมน่แม่แม่แมเอาให้น้องน้อยแกะหอมขนาดก้าบบ้างไหมเอ่ยจะบ่งไหมก้าบนะบ่งบาง,บางหอมอยู่ไทยเพิ่นปลูกเป็นสวนเลยเนะ <c oughs> าะใคร มีเบอเบียเพื่อนขายวางหนุ่งน้อยเว้าหานะบนหฮาไปซื้อเนี่ยพันเข่ามีบอรเนี่ยพันเข่ามีมีมีบ่ซื้อมาปูกแล้วก็เห็นต้นหนึ่งพี่น้องต้นทางทางไปเพื่อนเลยเนาะคือได้เงินเพื่อนมากสมโอแม่ต้นแบบนี้เน่ยเงาอยู่ป้อยำๆอยู่หลายๆพี่น้องเนี่ยปดซื้อขายเนี่ยพันมีเมดไดแม่นแล้วก็ตัวที่เพื่อนลูกไว้หน้าเฮือนเนาะทางอันทางไปอันไปสวรรค์เนาะพี่น้องก็นั่นแหละลูกหน้าเฮือนนะแบบเป็นดกเหรอดกแห้งลูกทางในเฮือนดิ แต่ว่าโยนออกมานอกพื้นนา<อ>ะทางหนาหัวแคมทางเลยพี่น้องโยนลงมาบักหลายๆค้นไกลไปไกลมากกับสะอ่อนสะอ่อนอย่างนั้นตอนนั้นี่วาดังๆอะนะปลูกต้นไม้อยู่เพื่อนเจ้าของ ừ ừ. แหละมันไปเป็นหมากไปมันมันหน่วงไปเป็นหมากนอกหัวนะพี่น้อง <ừ. S 1> ทรยศเขาะวะปลูกมากับมือ,อยังทรยศ์อีกทรยศไปเป็นนั้นเป็นหมากอยู่นอกหัวพี่น้องเลยจะได้หัวโบเป็นเลยได้โบเป็นยังน้องแบ่งกันกินอันนี้กา แม่เพิ่มมาห้องมาจากอะโวคาโดนะแม่แม่อะโวคาโดนะส่วนหลายที่เขาซื้อมานะมันจะออกอันลดขมขมเพราะว่าเพิ่นนนเพราะว่าเพิ่นส่งมาจากไทยเพิ่นน่าจะเก็บอ่อนบอกพี่น้องก็เลยว่ามันจะขมขมเนาะอะโวคาโดเนาะจะขมขมเพราะว่าถ้าเก็บเก่แบบมันเก็บไว้โดนสงสัยเนาะประมาณนั้นเราก็ยักลาบอยู่ได้ซื้อมาละขมเนาะ อ๋อสีงามงามกับงามแตะเทสีมึงนุ่หวานอยู่บ่เอาสีมึงแหว่เดี๋ยวเด้อเขาเซียนเนาะเสียนชมพู้ตุ๊กเกียวเปิดละเด้อนี่เด้อเอาเปิดเลยเอาสิลองสีเบิ่งเนาะนอนคักกันอ่ะพี่น้องเซ็ตเซ่บผ เปิดออกมาเป็นห่วงนางโบกับนางโซนเป็นห่วงนางโบกับนางโซนเปิดออกมาโบโซนนี่เปลี่ยนมาปิดมับ้างนู่นลี่ค่ะนางโบกับนางโซนนางโบกับนางโซนโอ้ห้นางโบกับนางโซนบ่นี่ค่ะคือจีนุ่มคักเนาะเปิดออกมาแล้วก็เจออันนี้เลยพี่น้องนี่อย่างอันนี้อันนี้คือเม็นแบบสายต่อลำโพงบ่นะ สายต่อลำโพงแบบอ่ะนะเดี๋ยวได้แกะลงกมาก่อนนี่เป็นลำโพงนะพี่น้องลำโพงลำโพงแบบแบบใดบ้างบุคคยเห็นเนาะนี่เป็นลำโพงคู่กันเลยคือ่นกะได้เอาบิ๊กเฟิร์สเขียนมาให้เนาะแต่ว่าด้วยการเดินทางมาแล้วฝนน่าจะตกมีอายน้ำนะมันมันอัพเนาะมันน่าจะลึกนี่เป็นลำโพงแบบมีเลยพี่น้องคู่กันสองอันหวานบ่แม่เชอยูเช่ทุ่มเหวานหวานบอ อืมีแต่เซฟเพราะมีแต่น้ำแบบซๆำจอ, <c oughs> อเป็นน้ำดื่อนะใช่ป่แบบเป็นลำโพงแบบในฮุกอย่างพี่น้องนี่เป็นแบบนี้เลยลำโพงแบบนี้นะจะแบบเป็นสียิ้มยิ้มยิ้มยับหยักจักเดี๋ยวใส่กล่องไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาสารุปว่ามันคืออย่างกันแท้เนาะแ้่ก็สิมีมกล่องน้อยๆน,ยนี้แล้วสิมาแกะเนาะ แต่แม่เออเนี่ยกล่องอย่างน้อมีหลายกล่องเลยพี่น้องหลายซิ้นขนาดเลยเปิดเนาะเปิดห่อไปว่ากันแตกเนาะแต่ว่าเขายังเขายังบ่นแย่ๆว่ามันคืออย่างเนี่ยแล้วอย่างน้ออย่างน้อนี่น้อโอ้อันนั้นนะอันนั้นนะโอ้คืออันนั้นพี่น้องเมา เมส์ไรสายเนาะเป็นเมาส์ท like really ี่ไปว่าใส่ถานนะพี่น้องไปว่ามาลิ่นกับโน้ตบุ๊กลิ่นกับคอมมาเนาะนี่เป็นเสร็จเลยมาเพืนเอาถานให้พร้อมอันหนึ่งเนาะเป็นแบบอันนี้เลยนะเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเนาะต่อมาเนาะเป็นอันนี้เลยพี่น้องคืออย่างอันนี้คือโดนเลยบอกว่าบะแกะเบิร์ก่อนเนาะพี่น้องวพาสิคือเอียง คือป <jam Stadium> ิดยนเนาะปิดยนแม่ใครเจ้าขึ้นเครื่องบินหรือว่าขึ้นยนนะเจ้าข้าก้าขึ้นบ่บ่แม่ขึ้นอะไดรยางนี่ละยางกับควกยืดยางย่างขึ้นเนาะเป็นคนตกใจแต่ลมก็นยังย่านเถิ่อนไปสิขึ้นยนบ่หูไม่รู้ว่าคืออะไรเอ้าจับจับจับเออ ให้น้องหน่งน้อยเล่นคืออย่างอ,<ำ>อ่านออกเล่นอยู่บ้านฟังเพลงโอพี่ oh. น้องคืออย่างไรให้น้องหนงน้อยแต่ว่าอ่านไมกออกนะเพราะว่าตัวหนังสือมันค่อนข้างลึบแล้วนะเอ,อเดี๋ยวเขาจะอ่านแต่ว่าอ่านเขาจ,จะแต่ว่าให้น้องหนงน้อยเล่นเล่นแล้วก็อย่างไรนีนะเล่นเกมเหร เล่นอย่างลายบ่เล่นลายฟังเพลงดูบ้านอะี้ประมาณนั้นเลยเนาะอยู่ท้องนาก็คือชีบอ่เงาไปเลยแล้วน้องน้อยบบบนี้นะจัาเปนอย่างแม่อันนี้ค่ะบุ่ก่อนเจักมันอย่างจักชื่อว่าแมวฟังเพลงก็แม็นฟังเพลงค่ะแล้วซีดีบ่เปิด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 จะคืว่ามันอย่างกันระวังแตกเนาะเป็นเขียนว่าระวังแตกแม่ห่อมาอย่างดีเลยเนาะ โยนทางไก่โยนพุ Yo, thank, do you, no. oh. uh, ่นโยนพี่เขาอหักประกันโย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 นหนึ่งอันนี้คือสีตั้งแสงโอ้อาเออมาอย่างนั้นโน้ตบุ๊กบ่เปิดทางไหนนาะเปิดทางนี้บ่เปิดทางนี้หาทางเปิดบ่เห็นเอลยน่าจะเปิดทางนี้วะโอ้เปลี่ยนโน้ตบุ๊กพี่น้องนี่คือโทรทัศน์เนาะจได้บาทนี่ไดร คักเนาะเดี๋ยวเอาเปิดอันต่อไปเ,เอาไว้ให้น้องน้อยไว้ไอันพังเพลงเบื่องหนังวิชาประมาณน,นั้นเนาะอ๋อคักขนาดเลยน,ลนั่นลงเนาะแม่นแม่นแมนนี่คัก <มา S 2> เลยต่อมาเด้อบันนีเด้อต่อมาจะติดกบว่าได้คลิปเด้เออดได้แต่ว,ตว่าเขาอันกำลังเียนไซเนาะตอนนี้แต่ว่าน้องน้อยยังไซบ่ค่อยเป็นเลยนาะตัวเขียร์ไซเป็นแล้วพี่น้องโอ้คักเดยนี่ ลองเปิดเบิงหนัวเบิงหนังน่าจะเขาต้องสากก่อนเขาต้องสากก่อนเป็นจ๊ะต้องสากก่อนแมน่นเก็บไว้เบิ่งเด้อสายสากนี่บอกหนิสากแมน่นอันนี้เขายังบอกว่คืออย่างเงีนน้ยนี่มันขนาดจะเป็นขาตั้งเลียนชักย่างบ่แม่นบอกขาตั้งโน,น้ตบุ๊กบ่แม่นมันจิมีตั้งนี่บอกพี่น้องต่อมาคือเป็นอันนี้เลยเอออีกอย่างนะ เพิ่อเด้อนี่อย่างนี่เป็นพิมพ์หะนะเป็นพิมพ์ยังวะเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์มาอ่านเสื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กเลยนะพี่น้องอ่ะหนุ่น้อยจับคักขนาดเลยเนาะเสื่อมต่อกับคอมมั้งอ่าเร็วๆจับเสื่อมต่อโน้ตบุ๊กใชนอันนี้เนาะพี่จอทีวีเลยหมอม่เห็นหรอกมั้งเดี๋ยวเปิดอุปก่อนพี่น้อง ี๋ยวจะเอามาประกอบใส่กันน้องพี่น้องว่าอ่านแล้วคนเขียนยัจารนี้ใส่จะอ่านเบอร์ไหนก่อนรู้ปิ้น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 กัคนเขียนอย่างนี่พี่น้องคนเขียนใส่นี่ค้ะก็เห็นคนเขียนใส่ผ้ากล่องนี่พี่น้องเดี๋ยวปิ้นรวมกันโน้ตบุ๊กให้น้อยโหน่งเล่นเฟซเล่นไลน์ดูหนังพังเพลงแบตเตอรี่เสื่อมแล้ว ต้องเสียบปั๊บไฟตลอดเวลาใช้งานโอ้โอก็คือที่เพิ่นส่งมาให้นี่เป็นของที่เพิ่นบอดด้ไซน์แล้วเนาะพี่น้องเป็นโน้ตบุ๊กที่ว่าเพิ่นบอดด้ไซน์เนาะเครื่อง PC เอาไว้ตัดต่อวิดีโอดูหนังพ <PC. S 2> ังเพลงได้เครื่อง PC แสดงว่านี่คือเครื่อง PC เครื่องพ c คืออันคอมบ่พี่น้อง <PC> ม่เห็นบ,บ่บ่เคยได้ยินเนาะคอม PC น่าจะแม่นแหละน่าจะเป็นคอมแหละพี่น้องแม่นเดี๋ยวแกะบาก่อนเนาะ ไก่บอกไอ้มักไก่แ้งพี่น้องคนมักเด้งไก่เนาะเพิ well <t <t ่งกำลังเหตียงอยู่บอกไอ้กันเลยเครื่องหนาขนาดนี่เอซ์เขื่องพีซี่อันนี้แหรอพี่น้องนี่แล้วออส มาเสืิมต่อกับอันนี้นี่กระแปนพิมพ์นะพี่น้องนี่เสืิมต่อกันน่าจะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรเผิ่อเนาะเดี๋ยวเพิ่อเอิรนพีซีเขากับบู๊เถียงพีซีแลกกะอันนี้แบบนี้อ๋ออันนี้ค่อนข้างจะนักสมพ่นักนักน้องเนาะ้นเอาขึ่นบูได้เลยแต่เอออันนี้คืออย่างอันนี้คือเมาส์เมาส์พี่น้องนี่เป็นเมาส์เนาะตัวนี้กะ เป็นเมาส์โอ้ยย่อไว้ก่อนจะได้หลุดมืออันนี้นักเนาะตัวนี้นักนักอารงจะไว้ระวังจอเครื่องพีซีเดี๋ยวอันตัวนี้ขึ้นมาก่อนจับๆเขาคืออย่างตู้ตู้ฟังเพลงนี่ก็คืออัน มันจะเป็นตู้ที่ว่าเอามาเสื่อมเสื่อมกับอันโน้ตบุ๊กอะไรพี่น้องเนาะนี่เอามาเสื่อมกับอันอันนี้นะอย่างวะคอมคอมคอมพิซีเนาะเอามาเสื่อมกันนะพี่น้องน่าจะแม่นเนาะนักนักแล้วนี่ฮะนู่ตัวเกี่ยวกับโบเคยไซด์แตงเนาะเพื่อนว่าเป็นเครื่องที่ว่าเพื่อนดันไซด์แล้วเพิ่นโบได้ไซด์นะพี่น้องเพิ่นก็เลยเพิ่อนโบคอยได้ไซด์ซั้นเนาะเพิ่นก็เลยฝากมาให้ไซด์เนาะนี่อันนี้ก็จะเป็น สายเสื่อมต่อ <c oughs> สายเสื่อมต่อบี่น้อง <ừ> ตุกเกียวเสเฮดเป็นอยู่วะเนาะหลายสายขนาดเลยแล้วจังให้อายพิชชนเบิ่งแล<า>้วจังให้เพิ่อนนันแนะนำเนาะพี่น้องว่าไซจังดใดเทากับบกเคยไซจักเถื่ <c oughs> อมาคอมเมนต์มาบอกอยู่แม่แม่สเปย์าเนะอันนี้เขาก็ยังบ่กเคยไซจักเถื่อนพี่น้องตัวแบบนี้อันนี่ อันนี้เขาก็หาสังเกตว่ามันบ่มีเม็ดใดพี่น้องเลยอ๋อบ่ไรเม็ดบ่ไม่มีเม็ดเลยอ๋อบ่มีเม็ดสมโอบ่มีเม็ดคักเลยเนาะคักได้ไปว่าคือเขาเคยซื้อกินในตลาดก็คือเม็ดีิลายเปนเม็ดว่าอยากปลูกเม็ดปลูกง่าในี่ยชงเบงเนาะยังเม็ดการง่าราปลูกเหมือนั้นหวานชุ่มชืมหวานพอดีกลิ่นเลยไม่หวานถือว่ากินได้เก็บไว้กินลายมือเลยแับใสตู้เย็นไม่เอ๋ยแล้วก็ให้มันเย็นๆมากินเนาะเซ็ แกเป็นกาบออกอใช่ใช่สำหรับมื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องได้ไดอัน<อ> <laughs> ได้คอมได้คอมแล้วก็หนุ่มน้อยได้โน้ตบุ๊กเนาะสบายบ่าก็ได้กินมักสมโอแล้วก็ได้ปลาหมึกของมัก <laughs> ของมักแม่ได้สองอย่ <laughs> างได่ก็ต้องขอขอบ,บุญขอบคุณพี่น้องเอซทั้งสองท่านหลายๆเด้อที่เพื่นเอ็นดูและเมตตาครอบครัวสาวลาวเซโนแฟมิลี่แม่ก็ขอขอบ ใจเป็นภาษาเล่าขอบคุณเป็นภาษาไทยขอบคุณมากๆขอบใจหลายๆเด้อให้อายุมันขวัญเนินปัจจักจากโลกจากภัยเด้อให้ลำรวยลำรวยจริงๆเกินไปกว่าเก้าปัถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อโดยน้องน้อยก็ต้องขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นได้ส่งเครื่องกันอันนี้มาให้แลวกะทั้งเป็นของมักไม่วานำเด้อก็ขอให้เพิ่นได้ครอบครัวของเพิ่นจงมีอายุวันนาสุขภาพละมันยืนมันยืนอายุมันขวัญยืนเนาะหาเงินหรือได้ขอให้ได้เงิน เลยกาขอให้เงินคําไหลมาเทมาเด้อสําหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไปเพียงซํำนี้ก่อนนอกจังเด็กกากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจและขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซทุกท่านเนาะที่บอกกดคำโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโนแฟมิลี่สบายดีสบายดี